สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับสบายดีเด้อ
มาพบกับปีใหม่อีกแล้วกับพี่จอนนี่เนาะในช่องน้องปีใหม่สาวลาวใต้เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮามีนัดเนาะนัดกับพี่โบพี่แหลมเนาะพี่น้อง สิมากิน สุกี้ตี๋น้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าพี่จอนนี่ยังไม่เคยกิน
ไม่เคยกินปีใหม่อยากลองทุกคน
แต่ว่าปีใหม่เคยกินแล้ว
อ๋อ อ๋อเคยกินแล้วเหรอ
เคยกินแล้วค่ะ
อ่ะ
พี่ไม่เคยกิน อร่อยเด้อ
ขี่มอไซค์มาเนาะเปียกขมับใช่ไหม
ขี่รถขี่รถจักรมาเนาะพี่น้อง จากหมองพักมานี่ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะขี่รถมา ตากฝนมาเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราสิไปหาพี่โบกับพี่แหลมเนาะแล้วมาหอดก่อนแหละประมาณสิบกว่านาทีละพี่น้อง
ไป ข้าวตรงไหนอะ ตรงหน้า
น่าจะข้างหน้านะคะ มากินอยู่ห่างเนาะพี่น้องอยู่ห่างอยู่ตัวเมืองระยอง นี่ไงคะ สุกี้ตี๋น้อย เปิดสิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้อง
หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วบ่ เอ็ม เค ก็มีเนาะแต่ว่าเราบ่ได้กิน เอ็ม เค เด้อพี่น้อง
ตอนนี้ต้องรู้สึกว่า บ้านนอกเข้ากรุงแน่เลย
<laughs>
ผมเป็น เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าห้างหรูอะไม่รู้เป็นไร มันไม่ใช่แนวนะ เดี๋ยวโทรหาเขาท่านเดียวหน่อย
โอเคค่ะ ห่านของกินก็หลายหลายพี่น้อง สเวนเซ่น แล้วก็ อันนี้เขาอ่านว่ายังไงคะซิดเดอร์เหรอ พี่คะ นี่
ซิสเลอร์
ซิด
สเต็กซีฟู้ด
อ๋อ
อร่อยนะซิสเลอร์ อยู่ไหนกันนะ อยู่ข้างหน้าเลย ไปข้างหน้า
<laughs> พี่จอนนี่ไม่เคยกินซุกี้ตี๋น้อย
ตอนนี้กินอะไรก็ได้ตอนนี้หิว
ตอนนี้เฮากะมาพอแล้วเนาะพี่น้องพี่โบพี่แหลมแล้วก็อันเนาะน้องๆ
มาดูดิว่า เดอะแก๊งเดอะแก๊ง ดูดิว่าสุกี้ตี๋น้อยจะสู้ผัดกะเพราร้านเฮียแม็กได้ไหม
อร่อยนะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเปิดเพลงเด้อพี่น้องจะว่าติดลิขสิทธิ์กับว่าจัก อ้าวผู้สาวระยองมีแต่คนงามๆ นี่ไงคะสุกี้ตี๋น้อย ป๊า
สีแดงๆเหมือน เค เอฟ ซี เลย
ค่ะเราแต่ว่าเราต้องจองคิวนะคะคนนั่งจองคิวเต็ม ขาเบิ่งพี่น้องว่าเฮาสิได้คิวที่เท่าไรเนาะ
โรงหนัง
อะไรนะคะ
โรงหนัง
ค่ะ โรงหนังก็มี
อยากดูหนังไม่ใช่เหรอ หนังที่ทุกคนต้องดูคือ
คะ
กำลังจะฉาย
หนังอะไรเหรอคะ
จอนนี่ปีใหม่อวตาร
<laughs>
ตอนนี้คิวที่ บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เราคิวที่อะไรนะ
ค่ะ
ประมาณคิวที่สิบสามสิบสี่ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามา
สิบสิบกว่าคิว เดี๋ยวพี่ไปบอกเขาว่าเราลูกทุ่งเรานั่งพื้นก็ได้
นะ
ไปเดินเล่นก่อนดีกว่า
สักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราวนมาใหม่
ของอร่อยมันต้องรอนานหน่อยค่ะต้องรอคิว
ไปคีบตุ๊กตาเล่นกันก่อนดีกว่าเรา
ค่ะ
นี่ทุกคน ยอมเสียตังค์เด้อเพราะว่ามัน save โทรศัพท์ได้จริง
มาเปลี่ยนฟิล์มเนาะพี่น้องเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ ตอนนี้เพิ่นเปิดเพลงพี่น้องเฮาอาจสิเบาดังเติบเด้อ
เฮ้ยมันก็เหนียวอยู่เนาะเนี่ย เนาะ เหนียวอยู่ครับอืม
อันนั้นพี่ติดเท่าไหร่เหรอคะตอนนั้น
อืมเนี่ยก็สองสามร้อยนี่แหละอืมจำไม่ได้นานแล้ว
จำไม่ได้ ฟิล์มกล้องไม่ติดก็ได้ เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปมันอันนี้มันค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
คน หิวจัดตอนนี้เที่ยงกว่าแล้ว
พี่จอนนี่หิวแล้ว
กว่าจะได้โต๊ะ ดีใจจัดโบกธงชะโบกธง มาแล้ว ปรึ๊บปรึ๊บ นี่ก็ใส่น้ำจิ้ม
อันนี้เฮาสแกนเนาะพี่น้องสแกนสั่ง
แกง
เลือกว่าสิเอาแบบใด
ทุกคนสมัยนี้ถ้าไม่มีโทรศัพท์กินข้าวก็ลำบากเด้อ กุ้งมะ กุ้งเนาะ
ค่ะ เอาแมงกะพรุนเอาผักตับ
ยังไงก็สแกนด้วยดิช่วยกันสแกนช่วยกันสั่ง
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวปีใหม่สแกน
ไม่ตลาดวากาเมะ
นี่ไงกิ้งมาแล้วอันนึงเนี่ย
สามสิบสามอันไหนของเราเหรอคะ
เฮ้ยของเราปะ
เราต้องหยิบเองค่ะ
ก็สีอันนั้นไหมน่ะสีที่มันเป็นสีฟ้านะป๊า ป๊ามองบนสุดสิมันเป็นสีฟ้า นี่นี่มันเป็นสีฟ้า
ข้างล่างก็สามสาม
คือเราหยิบอันอันที่เขาให้เราหยิบก่อน ป๊าเราหยิบก่อน อันนี้เขาให้เราหยิบอ่ะลวกหรือใส่คะ
เอาไปเลย
จะได้คืนเขาเออ
อ๋อผักอันนี้พี่น่ะ
ถ้าไฟมันแดงอีกเราค่อยไปหยิบ เดี๋ยวมันเป็นของคนอื่น
ไม่ใช่แล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เออ
เนี่ยโต๊ะสามสิบสามของเรา
อ๋อ
<laughs>
มันก็ไม่มีมา
เราขึ้นไฟ
อร่อยไหมคะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เด็กเสิร์ฟอะเด็กเสิร์ฟอะ
<laughs>
ไฟสีฟ้าแถวที่สองเออแบบนี้ลูก
อ่ะ
อร่อยเนาะ
โอ้น้ำจิ้มปีใหม่ดูเข้มข้นอย่าง วันนี้ปีใหม่เน้นกินต่อนเนอะทุกคน ผักไม่สนเลย
กินเผื่อน้องอ้นน้องอ้นชอบกินไป
<laughs>
โอ้ ไปหาแล้วก็สั่งไปอย่างใหญ่ไปเหมือนกันนะอันนี้สั่นอะไรวะ
เป็นไงฝั่งนู้น โอ้เนื้อเขาดูแบบดีจัด
อันนี้น่าจะสั่นคอ อันนี้สามชั้นสไลด์
โอ้โห
ไปหาแล้วสั่งไปอีกด้วย
<laughs> หมดยังไงก็หมดวันเนี้ย หิวจัด
ใส่ไปให้เลยนะ เขาไม่มาเก็บเนาะ โอ้ยหาแล้ว
อืม
น่าจะ
ต้องทำเรื่องสักทีนึงนะ
พอแล้วเราต้องหยุดสั่งแล้วเพราะฉันเพิ่งรู้ว่ามันสั่งใหญ่ไปทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มันสั่งใหญ่ไปด้วย
ลุยเลย
เอาเหรอ
ปีใหม่สู้สู้ปีใหม่สู้ตาย
แต่เป็นไฟใหม่ๆอ้าว
อร่อยเนาะอร่อยมาก
อร่อยจัด
ป้าไปเอาเป็นไฟทั้งหมดดีกว่าถ้ามันทอดใหม่ๆ
เนี่ย ชิ้นมันๆเนี่ยอร่อยมาก
จ้ามา
สู้ไหมฝั่งนู้น อืมทุกคน สุดๆอ่ะ
น้ำด้วย
พี่เอาน้ำไหมเดี๋ยวแบลให้
มากินงี้คิดถึงน้องอ้นเนาะ มีแต่ตอน
พี่หอดคนอยู่บ้านเนาะพี่น้อง บ้านเฮาบ่ค่อยมีแบบนี้
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้น้
อันนี้มันเป็นบุฟเฟ่ต์พี่น้องเฮากินซ้ำใดก็ได้เด้อกินหลายซ้ำใดก็ได้
ำวันนี้ปีใหม่สู้ตายนะทุกคน
เริ่มอืดแล้ว แบบ
อย่าลืมทะเบียนบ้านเขาด้วยนะ
อืม ฝั่งนู้นเขายังไม่ยอมแพ้เลยนะเราจะยอมแพ้ไม่ได้นะ <laughs>
ต้องค่อยๆกินไปเรื่อยๆ
ยังส่งงานไม่อุ่นอร่อย
แหลมบอกเครื่องยังไม่อุ่นเลย
เอาเล็กไงเอาเล็ก
<laughs>
เนี่ยชอบปั่นคอ
เอาเลยนะพี่ไม่ไหวแล้ว
มันไม่มันเยอะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ไม้สืบต่อพี่เอง
ต้องไปเติมรถ ต้องเติมลมรถก่อนกลับบ้านแล้วมั้งนะ
อีกนิดนึง
อืม
ป้าดูสองชิ้นเอง มันขาดหน่อยนึง
ปีใหม่ชอบ
เอา
ปีใหม่ชอบชอบแมงกะพรุนมาก ก่อน
นี่ไอ้หญิงก็ชอบแมงกะพรุนมาก
กินอีกห้าจานยังได้เลย
ฟังดิ ใครวะ
ลุกไม่ได้เลยเหรอ นี่ปวดฉี่
ผลงานเฮามือนี่เนาะพี่น้อง อิ่ม อร่อยไหมคะสุกี้ตี๋น้อย
ยอด
แสบแห้งพี่น้องปะ ออกละลาบัน
ราคาก็โอเคนะเนาะ
ตกคนละประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้อง
ไม่มาอย่างนี้เลยว่ะอันนี้ดี
กินอิ่มแล้วพี่น้อง
ของดีเยอะแต่ยิ่งดีเลย
มาหาย่างเล่นก่อนเนาะ ทั้งหมดเขามาอ่ากินกันแปดคนเนาะพี่น้อง อร่อยถูกใจไหมคะสุกี้ตี๋น้อย
โอ้ยอด
<laughs>
สองคนสี่ร้อยหกสิบแปดบาท ถูก
ตกคนละประมาณสองร้อยเนาะสองร้อย
เรากิน ทุกคน
สามสิบสี่สิบบาท
ตอนนี้ถือว่าปีใหม่กินคุ้มมาก
<laughs>
ไอหวานเธอต้องเราราคา
นี่เอาสักเส้นไหม
ไม่มีตังค์
ของปลอมมาซื้อได้อยู่
<laughs>
นี่อาชีพตุ๊กตา เดอะแก๊งเดอะแก๊งเขาจะไปคีบตุ๊กตา หาโชว์ฝีมือสิ
ก็เคยไหม
อ่าหยอดไป ปึ๊บ
ก็เลื่อนเออแล้วก็ตก
ตัวนี้ ตัวนี้ปีใหม่เลื่อนใช่ไหม
อ่า
เลื่อนไปทางไหนก็ได้ พอพอให้มันพอถ้าปีใหม่จะเอาลงก็กดตัวนี้
โอเคค่ะ
โอเค
อ่าถ้าไม่ตรงก็กด
อย่าเพิ่งกดนะถ้าถ้าให้มันต้องตรงก่อน
มันไม่ต้องตรงเท่าไหร่ก็ได้ ถ้ารวมกันจะได้ไม่ตรงเราก็ได้
เออจะมีเวลามีเวลาปีใหม่ เหลืออีกสิบวิ
โอเคค่ะ
อุ้ย
อ๋อ
<laughs> ปีใหม่ เราเราต้องดูว่าตัวไหนมันอยู่เฮ้ยเฮ้ยตัวเนี้ยตัวนี้โล่งดิ
ฮะ
ตัวเนี้ยโล่งดีนะ ต้องให้มันเหมาะเจาะอ่ะ ไปไปไปซ้ายนิดนึงพี่ว่า
โอเคปะ
ลองลองดูลองดู เฮ้ย เฮ้ยทุกคนโอ้
เฮ้ยจะได้เลยนะเนี่ย เอาตัวนี้ปะ
ไปแลกเหรียญนี่ เอาเอาดีๆนะ
ตรงปะ
มันพอมันลงมากะปีใหม่กะให้มันแบบคีบได้เต็มๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ทำไมมันหลุดอ่ะมันดึง
มันต้องหมดเงินไปเยอะถึงจะได้
<laughs>
เป็นระบบของตู้ ก็เขาถึง
อ๋อเหมือนไม่มีแรงนะปีใหม่เนาะ
ใช่ อีกทีหนึ่งนะ
<laughs> เรียบร้อย อุ้ย
เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ปีใหม่ลุย
เอาปีใหม่เอาเลย มาเร็ว
นี่ตังค์มีแล้ว
นี่แล้วค่ะ
เออ
นี่น้องไอ้มัดน้องมัน เออ
<laughs> อ่า
อันนี้จะ อันนี้ อันนี้จะง่ายกว่าเดิมไหมไป น้องก็อยากจะช่วยแล้วเกินละ คือเราคีบเก่งไหม
เอ่อแนะนำได้พี่แต่ถ้าให้คีบอะคีบไม่ได้พี่กฎบริษัท
แต่ไม่ปกติเราเป็นคนคีบเก่งไหม
ก็
เรียบร้อยโอ้
น้องบอกพี่เอาไปเลยดีกว่า เขาก็ช่วยสุดฤทธิ์แล้วนะ ก็เขาไปตัดออกนะไอ้ตอนน้องมาช่วยนะ
เอาไปใหม่ อ่า
ไอ้ตอนน้องมาช่วยก็ไปตัดออกนะแต่มัน
อ่า
เจเมย์ถ้าเจเมย์อยู่ตาหลุด
กลับกลับกลับมาทางกล่องนะ
ตาหลุดแล้วเนี่ยนะ
อ่า
เจเมย์ไปไหน
เฮ้ยไปไหนแล้ว
มันติดแง่ง เอาอีกทีอีกทีนึง อ้าวปีใหม่เหลืออีกเหรียญนึง ไม่เหลือคนละกี่เหรียญแหลมหมดแล้วเหรียญหมดแล้ว นั่นไง เอาได้ จบแล้วเอาคืนไปเอาหยิบเลยลูก
ดึงออกมาดึง
เออ
ได้ฟันเหรียญด้วย
ได้เชย เอาไหม
เอาให้เอาให้ตัวเล็ก
ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนไม่จริงดิ
เรียบร้อยแล้ว ลง ยูทูบ แล้ว
ขอบคุณนะ
ถ้าถ้าที่หลังแนะนำว่าแลกทีเดียวสามร้อยหรือห้าร้อยไปเลยดีกว่า
ขอบคุณครับ
จะได้ได้
ใช่ของของแถมมันจะหนักกว่า
อ๋อ
พี่รวมกันเนี่ยน่าจะไปแล้ว
อ่าใช่พี่รวมกันเลยดีกว่า
เราก็นั่งอีกเหรียญเดียวก็ร้องร้องตู้
ร้านเขาไม่ได้บังคับว่าพี่แลกห้าร้อย
อืม
พี่สามารถเอาเหรียญกลับได้ แล้วก็
แต่แลกคืนไม่ได้
ได้คืนได้พี่
เอาเหรอ
ได้คืนได้แต่ว่าต้องเจ็ดใบแล้วก็ต้องเอาบัตรประชาชนมา แต่ว่า
ตัวนู้นไหม
ถ้าพี่แลก
ตัวนู้นไหม
แล้วเหมือนตุ๊กตาร้านผมไม่ค่อยมีที่สามารถเอาไปเล่นกับ เจอได้ เจ้าเดียว
ปึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อย
ร้านเดียว
โอ้โห ขอบคุณครับ
เอาเหลือกี่เหรียญเล่นให้หมด
ใครจะคิดจะฝันว่าคีบตุ๊กตามจะลุ้นได้ขนาดนี้
ตอนนี้เขาก็ออกมาแล้วพี่น้องจากกิน เอ็ม เค อร่อยไหมคะครั้งแรก
เจ๊
โอ้ยสุกี้ตี๋น้อย
อร่อยสุดๆอิ่มสุดๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่ายสามเราเดิน ได้เสื้อกางเกงได้เกงกันละตัวสองตัวเนาะ
ซื้อเสือคนละเออซื้อส่งคนละโตสองโตพี่น้อง แซ่บได้พี่น้องสุกี้ตี๋น้อยราคาก็บ่แพงบันไดคนละสองร้อยสามสิบสี่สิบบาทนี่แหละประมาณนี้แหละ
เนื้อ เนื้อที่ติดมันๆอ่ะอร่อยวันนี้เกินแคลอรี่ไปแล้ววันนี้
<laughs>
วันนี้เกินอันนี้ไปแล้ว
อิ่มเป็นอิ่ม
เกินความอ้วนไปแล้ววันนี้
กินเฟรนช์ฟรายก็เยอะเนาะ ปะพี่น้องแล้วก็สิได้ กลับบ้านเลยแล้วเนาะแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องค่ะถึงใจก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ ค่ะพี่จอนนี่มาเออพี่จอนนี่มากิน สุกี้ตี๋น้อยครั้งแรกอร่อยถูกใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อบ๊ายบาย